มาดูกันว่ารักครั้งใหม่ของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ วันนี้สถานที่เปลี่ยนไปก็เลยดูค่ะ รักครั้งใหม่ของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างแนวโน้มไพ่ใบที่หนึ่งนะคะไพ่ใบที่สองเดี๋ยวต้องขอปิดตรงนี้นิดนึงเดี๋ยว AI จะจับอ่ะคุณว่ารักครั้งใหม่ของคุณจะไปนี่ใส่ในดอกไม้ก็แล้วกันจำได้มองไม่เห็น มันก็แปลว่าคุณจะลุ่มหลงกันมากๆเลยอ่ะเขาจะมีเสน่ห์เก๋ไก๋มาก จนคุณเฮ้ยอะไรมันจะทำให้ฉันหลงรักลุ่มหลงได้ขนาดนี้ แล้วคุณดูไพ่ใบที่สองนะไพ่ใบที่สองคือการถึงชัยชนะ พอถึงชัยชนะปุ๊บมันก็แปลว่าความรักไปได้สุดทางไปได้ไกล แต่ระหว่างทางอ่ะมันอาจจะมีคนอ่ะเข้ามาข้องเกี่ยวในความสัมพันธ์นะเพราะการแข่งขันนะถ้าคุณจะเป็นที่หนึ่งคุณต้องมีคู่แข่งใช่ไหมคุณคงไม่วิ่งคนเดียวหรอกพอถึงจุดสักจุดหมายถ้าคุณวิ่งแข่งคนเดียวยังไงคุณก็ต้องเป็นผู้ชนะ ดังนั้นรักครั้งใหม่ของคุณมีคู่แข่งขันเยอะแยะ และเขาก็เป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์คุณก็ไม่รู้ทำไมฉันถึงรักอีตาคนนี้จังเลยเนาะเห็นไหมโป๊ะดังนั้นนะงูคือความลุ่มหลง คุณอาจจะยอมเขาหมดใจอะไรเงี้ยก็ต้องระวังเรื่องนี้นะความมีเสน่ห์ของเขาอาจจะทำให้เราแบบว่า ยอมทุ่มตัวทุ่มใจอะไรเงี้ยซึ่ง ก็ฝากไว้ให้คิดนะ แต่ว่าระหว่างทางมันมีคู่แข่งขันใช่ แต่ท้ายสุดแล้วเนี่ยคุณจะเป็นผู้ชนะ ถ้าคุณมีความอดทนเพียงพอ อดทนกับความที่มีเสน่ห์ของเขาคนอื่นเนี่ยอาจจะเข้ามาในชีวิตเขาเยอะแยะมากมายก่ายกองใช่ป่ะ มีแฟนหล่อนี่เป็นเรื่องที่น่ากลุ้มใจใช่ป่ะแต่คุณอดทน คุณทำอะไรก็คือเคยทำดีหรือพูดดีหรือ อะไรก็ตามอะที่สร้างตัวเองให้มีคุณค่า คุณทำต่อไปไม่ต้องสนใจคู่แข่ง เพราะวันหนึ่งคุณจะถึงเป้าหมาย เห็นไหมชัยชนะมาเยือน ยืนหนึ่งแน่นอนค่ะ รักครั้งใหม่ของคุณนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปสุ่มค่ะ อาจตรงหรือไม่ตรงกับคุณก็ได้